ประเภทเพื่อนที่ต้องมีในกลุ่มครับ เพื่อนนะมีหลากหลายประเภท ลองสังเกตดูว่าเพื่อนในกลุ่มของเฮา มีประเภทใดกันบ้าง เพื่อนติดโซเชียล มันต้องมีสักคนเนี่ยแหละครับ ที่ติดมือถือมากกว่าแฟน ไปไหนต้องอัพโซเชียลตลอด แชะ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  กินอีหยังเอ็ดอีหยังฮู้ปะ สติตามหาเพื่อนเขาเนี่ย ให้ไปดูในไอจีนางเลยจ้า เบิ่ง status นางได้อกหักละขุดแฟนถิ่มทะเลาะกับแมว เดินเหยียบขี้หมาไปไสไผกะหูจัก แม่นบ่ครับ เพื่อนสายดราม่า บอน้ำตาตื้นดราม่าในทุกเรื่อง คิดเล็กคิดน้อยคิดมากน้อยใจเก่ง น้ำตาซึมเก่ง ต้องคอยปลอบคอยโอตลอดเวลา ใจเย็นนะแกไม่ต้องคิดมาก เพื่อนสายห้าครับ สายนี้ขาดบ่ได้อีหลิบอกข้าสันในกลุ่มจะเงียบมาก ต้องเลยห้าในหัวกันท้องคดท้องแข็งมีเรื่องขำๆมาอ่านกันได้ตลอด บ่มั่นใจว่าเพื่อนห้าหรือเพื่อนเฮาปากกันแน่ หัวเราะได้ตลอดทั้งวันเลย เพื่อนซื่อบื้อครับ คืออันตอโลก ใสๆซื่อๆว่าท่านเพื่อนท่านคนเขาบอกเรื่องอีหยังกันเพื่อนพวกนี้ยังเอ่ยอยู่เลยอะฮะ อะไรนะ เรื่องอะไรเหรอแก เขาจนถึงบางอ้อแล้ว เพื่อนเท่ายังบ่ทันได้ถึงจุดสตาร์ทเลย ต้องอธิบายกันวุ่นวายเลย เอ้ย ช่างเถอะแกถือว่าไม่ได้เล่าหรอกเนาะ จักสิอธิบายจังใดหรอกเนาะ เพื่อนปากจัดครับ จัดจานในยามนี่ปากดีสุดๆบ่ฮู้ไปสรรหาคำด่าแปลกๆมาแต่ไส แต่ละคำเหมือนล่ำเลียนมาโดยเฉพาะ จบปริญญาเอก <laughs> จบปริญญาเอกสาขาด่าคน แต่พวกปากจัดส่วนมากใจดีเด้ครับ ปากกับใจบ่ตรงกันด่าน้ำไหลไฟดับ แต่กลับยื่นมือมาซอยก่อนเสมอ น่ารักอ่ะ เพื่อนสายสืบครับนึกว่าลุ้นมาจากการ์ตูนโคนัน มีแฟ้มคดีลับเยอะมาก รู้ลึกรู้จริงยังก็ ซี เอ็น เอ็น อยากจะรู้เรื่องไผไปถามนางจ้า ทุกเรื่องบ่เคยพลาดจักช็อต
เพื่อนสายฉลาด
เป็นที่พึ่งพาของเพื่อนเพื่อนๆด้านความรู้ ให้เฮาลอกการบ้านลอกข้อสอบ เฮ้ยโมแมนครับ ให้สอบถามสาระความรู้ไง คนเอียงเก่งเก่ง กินหนังสือเป็นอาหารสมองเหรอ งงครับ เรียนนำกันดันเก่งกว่าเฉยเลย เยอะจังเพื่อนสายต่างๆ ยังบ่เบิดอีกเด้ครับ เพื่อนสายเปย์เพื่อนสายสิบแปดบวก เพื่อนสายกวน เพื่อนที่ปรึกษา เพื่อนรักฮักเลี่ยมโหด เพื่อนโสด โปรดจี มากมายสารพัดเพื่อน เอาไว้มื้อหน้ามาเล่ากันใหม่ครับ แล้วเพื่อนของทุกคนเป็นแนวใดแน่ มาเว้าสู่ฟังกันนะครับ